ว้ายแม่เฟย่ามาแล้ว
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ลูกสาว ทุกคนค่ะ
มาแล้วค่ะ
นี่ยูสคุณภาพอีกยูสหนึ่งนะคะ ลูกสาวสุดรักของเฟรย่าแคสซี่ควีนลูกเฟิร์นค่ะ อยู่ในช่องแคสซี่ควีนนะคะ ทุกคนค่ะยูสคุณภาพยูสหนึ่ง ลูกสาวคนนี้นะคะ ไลฟ์สด ขายเสื้อผ้าค่ะทุกคนค่ะ ขายดีมากฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ใครสนใจเสื้อผ้าราคา ไม่แพงหลักร้อยนะคะ แต่สวยมากแล้วก็ มีสินค้าใหม่ๆ ทุกวันไลฟ์สดกี่เวลานะคะลูกรัก
ประมาณสองรอบค่ะรอบเย็นแล้วก็รอบดึกค่ะ
ฝากทุกคนติดตามและสนับสนุนด้วยนะคะ
ค่ะ
ลูกสาวคนนี้ขยันเหมือนแม่เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
ลูกสาวคนนี้เนี่ยนะคะจะบอกให้ใครสนใจวิธีการไลฟ์สดว่ามีสินค้าเสื้อผ้าของตัวเองไลฟ์แล้วมีรายได้เข้าเลยได้เข้าทุกวันไลฟ์ยังไงเนี่ย ตามแคสซี่ควีนด่วน วันนี้นะแม่
ค่ะ
นัดลูกสาวคนนี้มานะ ช่องแม่เฟย่านี่ก็จะเป็นสุขภาพความงามแฟชั่นนะคะ เราจะต้องงามตั้งแต่เส้นผม จรดปลายเท้า วันนี้คุณแม่พาลูกเฟิร์นมาที่บริษัท All Well Life จำกัดค่ะ อยู่ที่ถนนจรัญสนิทวงศ์ซอย 89/2 เราไปดูกันนะคะ บริษัทนี้ เขามีอะไรดีๆ พอที่คุณแม่จะนำสู่สายตาชาวต่างประเทศได้บ้างนะคะนำเหนอให้ต่างชาติเขาสนใจอุดหนุนสินค้าไทยกันเยอะๆค่ะไปลูกเฟิร์นค่ะ
ค่ะ
Come on let's go อ่ะ
ไปกันค่ะ แม่ไปก่อนก็ได้โอเค
ไป สวัสดีค่ะน้องเฟิร์นนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฟิร์นเล็กกับเฟิร์นใหญ่นั้นมาเจอกันนะคะ อันนี้ค่ะทุกคนค่ะ
ค่ะ
น้องเฟิร์น
เจ้าหน้าที่การตลาดค่ะ
เจ้าหน้าที่การตลาดของบริษัท All Well นะคะ อันนี้เฟย่ามาตามหาพี่เฟย่ามาหาสินค้าเกี่ยวกับแชมพูแล้วก็ครีมนวดแล้วก็ทาผิวด้วย ได้ยินข่าวว่าที่เนี่ยเป็นบริษัทหนึ่งที่ผลิตออกมาได้ดีมากเลยของคนไทยนะ ยังไงเนี่ย พาลูกสาวมาด้วยค่ะลูกเฟิร์นนะคะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
ขอให้ลูกเฟิร์นหนึ่งลูกเฟิร์นสองเนี่ยช่วยแนะนำด้วยนะคะ
ได้
ค่ะ
สินค้าที่เนี่ยเขาดีอย่างไร
ค่ะ
แม่พูดเองเดี๋ยวก็จะหาว่าอวยเองค่ะอ่ะให้ลูกสาวสองคน
อุ๊ย อุ๊ยคุณแม่มีเครื่องชั่งน้ำหนักแบบบลูทูธด้วยอ่ะแบบชั่งไขมันได้ด้วยใช่ไหม
Wow.
ใช่
คะ
อ่ะโอเคค่ะลูกเฟิร์นค่ะเชิญตามสบายเลยค่ะ
ค่ะ ตรงนี้จะเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักวัดไขมันและมวลร่างกายค่ะตัวนี้สามารถวัดมวลร่างกายได้ถึง20ค่าเลยนะคะเดี๋ยวมาแวะเดี๋ยวเราหลังจากแชมพูครีมนวดแล้วเดี๋ยวเรามาลองชั่งน้ำหนักกันดูได้
ว้าว โห ว้าวดีมากเลยค่ะ
เลิศลูกแม่แล้วนี่อะไรคะ
อุ๊ยคิดถึงคุณยายเลยอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเตียงปรับไฟฟ้าค่ะก็มีให้เลือกหลายแบบเลยนะคะใช่ค่ะ
อื ม ค่ะ โอ้ยน่าเสียดายจังคุณยายเสียไปแล้วไป
ปะข้างในดูข้างในดูสิ โอ้ตายแล้วเลิศ
งั้นเราไปแชมพูกันดีกว่าค่ะ
ข้างใน นะคะพาลูกสาวทั้งสองคนนะมาแนะนำตัวมาแนะนำสินค้าซึ่งกันและกันนะว่าเราอะ
ค่ะ
สินค้าของประเทศไทยเราเนี่ยคุณภาพดีอย่างไรบ้าง พอที่จะนำเสนอให้ต่างชาติเนี่ยเขาได้มาอุดหนุนบ้างได้ไหมคะนะคะอ่ะโอ
ได้ค่ะ
อื
เคอ่ะ
ม
เดี๋ยวเชิญนั่งก่อน
ลูกสั่ง จะนั่งเลยค่ะอ่ะโอเค้
ได เลยค่ะ
อ่ะลูกเฟิร์นนั่งแล้วคุณแม่ก็นั่งนะคะ
ค่ะ
อ่ะจากคุณแม่เฟย่าก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
แม่เนี่ยเป็นคนที่ทำสีผมเนาะทั้งกัดทั้งย้อมทั้งฟอกเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องว่าหนึ่งผมมันจะกระด้างมากแล้วแห้งเสียมากแชมพูใดๆบางทีที่ว่าดีๆเนี่ยนะไม่ใช่แชมพูเขาไม่ดีนะแต่บางทีเอาไม่อยู่เหมือนกันแต่ที่ได้ยินกิตติศัพท์ว่าแชมพูที่เนี่ยออร์แกนิกมากนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่มีสารอันตรายตั้ง 7-8 ชนิดนะคะได้ยินมานะคะยังไม่ได้ทดลองใช้พร้อมด้วยครีมนวดนะคะและที่สำคัญเนี่ยตัวนี้ก็น่าสนใจเพิ่งจะเห็นที่นี่นะออร์แกนิกนะคะเราสองคนจะมีปัญหาคล้ายๆกันเนาะตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้า
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เส้นผมจนผิวเลยนะคะ
อ่ะ แต่เราชอบ
ค่ะ
ฝาก
แบบผมวอลลุ่มค่ะ
ขอ
อาวลุ่ม
แล้วคุณแม่ก็แนะนำมา
วอลลุ่ม ค่ะบอกเลย
อ่ะลองดู
มาถูกที่แล้วค่ะเพราะว่าแชมพูครีมนวดของเราเนี่ยหนึ่งเลยเป็นออร์แกนิกซึ่งแบบว่าหลายคนจะมีปัญหามากใช้แชมพูอะไรผมก็หยาบกระด้างเหมือนเดิมใช่ไหมคะแต่ว่าตัวเนี้ยเขาแบบคัดสรรมาแล้วสารสกัดจากธรรมชาติถึง6ชนิดแล้วก็ไม่มีสารอันตรายถึง8ชนิดเลยที่แบบว่าเฮ้ยสาบไปแล้วหนังศีรษะมันง่ายหรืออะไรเงี้ยตัวเนี้ยตอบโจทย์เลยเพราะว่าช่วยเรื่องผมแห้งเสียด้วยแล้วก็ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะด้วยค่ะ
ค่ะค่ะ โอ้ คุณแม่หยิบดูได้ไหมคะลูกหนูดูอ่านซิ
ได้เลยค่ะหยิบดูได้เลยตัวนี้ก็จะมีทั้งแชมพูแล้วก็
อ๋อ
conditioner เลยค่ะ
เขาทำจากส่วนผสมทำจากอะไรบ้างคะลูกอันเนี้ย
โอ้ยมีมะขามป้อมนะคะแล้วก็หลายๆอย่างเลยที่แบบช่วยบำรุงให้เส้นผมของเราเนี่ยดกดำเงางามด้วยนะคะ
อ๋อ มะขามป้อมอยู่ในแชมพูด้วยไม่เคยได้ยินโอ้ my god
ใช่ค่ะคือ ตัวเนี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งผ่านมาตรฐานคอสมอสด้วยรู้จักไหมคะมาตรฐานคอสมอสคืออะไรคือตัวเนี้ยจะเป็นแบบว่ามาตรฐานที่เขาจะคัดเลือกมาเลยว่าผลิตภัณฑ์แบรนด์ไหนเนี่ยออร์แกนิกจริงๆตั้งแต่การผลิตยันผลิตภัณฑ์แบบนี้เลยก็คือมั่นใจได้เลยว่าใช้แล้วไม่แพ้แน่นอน
ไม่รู้จัก ถ้าอย่างนั้นถ้าคุณแม่เกิดนำส่งสินค้าเนี้ยออกต่างประเทศ
ค่ะ
ให้ชาวต่างชาติเนี่ยเขาได้มาอุดหนุนแล้วเนี่ยอันเนี้ย ก็ผ่านได้สบายอยู่แล้วใช่ไหมลูก
เลิศอยู่แล้วค่ะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของ All Well นะคะคัดมาแล้วว่าดีจริงถ้าไม่ดีไม่เอามาขายแน่นอน
ค่ะ ดีจริง และผ่านได้หลายประเทศได้ด้วยใช่ไหมคะ
Wow.
ใช่ค่ะ
ที่สุดค่ะและอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ก็จะเป็นทำนองเดียวกันเลยค่ะก็จะเป็นโลชั่นออร์แกนิกตัวนี้นะคะบอกเลยว่าใช้ได้ตั้งแต่เด็ก6ขวบจนถึงผู้สูงอายุเลยเพราะว่าตัวนี้อ่อนโยนมากๆค่ะทาหน้ายังได้เลยค่ะพี่เฟย่า
อืม อุ้ยตายเหรอฮะ
Wow.
จริงค่ะทาหน้าได้ด้วยเพราะว่าอ่อนโยน
โลดตายละ อีกหน่อยเดี๋ยวจะใส่แขนกุดทุกวันเลยนะลูกเนาะเพราะมีครีมของ All Well ที่ช่วย protect ผิวเรานะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้ผิวนุ่มชุ่มชื้นอิ่มน้ำแน่นอนค่ะ
อืมลูกเฟิร์นสนใจตัวไหนบ้างคะ
อุ้ยสนใจทั้งสามตัวเลยค่ะชอบค่ะ
ความสวยงามต้องเราสองคนค่ะ แม่ลูกนะคะ
ถูกค่ะแค่เห็นก็รู้แล้วว่าเหมาะกับผลิตภัณฑ์ของเราเลย
อุ้ยตายแล้วขอบคุณมากอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เฟย่านะ
ค่ะ
จะซื้อฝากให้ลูกเฟิร์นไปเลยนะคะเอาทั้ง
ค่ะ
3 ตัวเลยอันนี้นะคะยังไงต้องฝากขอบคุณนะน้องเฟิร์นมากๆแล้วรู้สึกว่าบริษัทใหญ่เนาะ
ได้ค่ะ
All Well เนี่ยแล้วเขา
ค่ะ
welcome เฟย่าตลอดเนี่ยรู้สึกว่าแบบประทับใจมากแล้วก็สนับสนุนกันอย่างเงี้ย
ได้ค่ะ
สินค้าดีๆของคนไทยด้วยกันนะคะต้อง support สนับสนุนกันค่ะเพราะว่าช่องพี่
ค่ะ
Freya Asia Channel หรือแม่เฟย่าของทุกคนเนี่ย ต้องการนำสินค้าที่ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพความงามนะคะ
ค่ะ
ทั้งภายนอกและภายในตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้าเลยนะคะแฟชั่นบ้างนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ให้ชาวต่างชาติเนี่ยเขาได้มาสนับสนุนสินค้าไทยเราบ้างนะคะ
ค่ะ
เราสนับสนุนสินค้าเขามานานแล้วเราก็แบ่งปันของเราให้เขาได้ใช้บ้างนะรู้ว่าดีไหม
ได้ค่ะ ดีมากเลยค่ะ
นะคะ สินค้าไทยเราเนี่ยจะได้ไปรู้จักมากขึ้นนะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะค่ะ
น้องว่าค่ะ โอ้ยยินดีมากค่ะลูกสาวมาวันนี้ส่งมาให้คุณลูกนะคะหมดเลยค่ะลูกสาวขานะคะเราจะสวยจะรวยไปด้วยกันเราเอาใจช่วยด้วยนะคะอ่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ยินดีมากค่ะลูกสาวของแม่